ถ้าหนูอยากเอาอีก
เอาอีกเหรอ
ให้เอาอีก
ไปไปกดไป
เจ๊ นี่ของแม่
เฮ้ยของหนูแหละกินเลยเดี๋ยวเราจะได้ไป กินให้หมด
อืม
น้ำมันอร่อยชื่นใจเนาะ
ใช่น้ำมันคือน้ำเปล่า
เออ น้ำเปล่าอร่อยไหม
น้ำเปล่าอร่อยนี่มันคือลูกอมสีอะไร
เออ โอเค ไปยัง
ฮะ
กลับยัง
ไม่
อ้าวอยู่นี่นะ
อยู่นี่นะ ช่วยช่วยกันทำงานนะ
อยู่นี่ทำงานนะ หาเงินนะ หาตังค่าลูกอมเองนะ โอเคไหม
ก็ตามอยู่ในกระเป๋า
โอ้ยทำไมมันรู้ล่ะว่าตังค์อยู่ในกระเป๋า ไปกลับบ้าน
หนูอยากเอาอีกแม่
โอ้ยเอา เอาให้คนอื่นเขากินบ้าง ไป
โอ้ย ไปไป